สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอังคารนะคะลูก วันอังคารที่ 23 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนสระกันนะคะลูก วันนี้ทบทวนก่อน วันนี้คองขึ้นสระใหม่แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นสระใหม่ เด็กๆยังจำสระเดิมได้ไหมคะลูก เราเรียนไปแล้ว เดี๋ยวคองขอทวนก่อนเนาะ เด็กๆก็คงจำได้แล้วแหละ แต่ทวนก่อนเนาะ เพื่อความแม่นยำอีกรอบนึงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู เราเรียนไปแล้วใช่ไหมลูก เด็กๆจำได้ไหมคะ เด็กๆเขียนได้ เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะลูก ต่อไป วันนี้เราจะขึ้นสระตัวใหม่นะคะลูก สระเอะ เด็กๆเห็นแล้วแหละว่าอ๋อเขามีสระอะมาด้วยนะ แน่นอนเรามาดูตำแหน่งของเขาค่ะลูก ตำแหน่งของสระเอะคือ เขาจะมีสระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะ แล้วก็ตามด้วยสระอะ สระอะสองหัวนั่นเองที่เด็กๆเคยท่องใช่ไหมคะลูก ตรงกลางก็จะเป็นพยัญชนะนั่นเอง สระเอะนี่เสียงสั้นหรือเสียงยาวนะคะ เด็กๆ เสียงอะไรลูก เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ สระเอะเสียงสั้นนะคะลูก ตำแหน่งของเขาคือสระเอ อยู่ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยสระอะตามหลังมาตรงกลางจะเป็นพยัญชนะนะคะลูก เช่นคำว่าอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ เช่นคำว่า เตะ อ๋อ เด็กๆเคยเตะฟุตบอลใช่ไหมคะ แน่นอน ตอเอะเตะนั่นแหละลูก สระเอนำหน้ามาก่อนเลย และตามด้วยพยัญชนะตอเต่า และก็สระอะนะคะลูก สระอะสองหัวใช่ไหม ต่อไปค่ะ คำต่อไป เละ เละเทะนั่นเอง มีความหมายตามขึ้นต้นด้วยสระเอก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะ ตรงลอลิงคือพยัญชนะนะคะลูก แล้วก็ตามด้วยสระอะ สระอะสองหัวนั่นเอง ต่อไปค่ะ คำว่าเกะ เกะกะนั่นเอง คำว่าเกะสระเออยู่ข้างหน้า แล้วตามด้วยพยัญชนะกอไก่ แล้วก็สระอะ ก็จะอ่านว่าเกะ นี่คือสระเอะนะคะลูก สระเอะเสียงสั้น เด็กๆจำได้แล้วแหละเนาะ เดี๋ยววันพฤหัสเราจะมาตามไปด้วยสระเอ สระเอเสียงยาวนะคะลูก สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ